ยิงได้ สามสิบแปด เมตร
โอ้โห
นั่นหมายความว่าปืนสั้นที่ยิงแรงเหมือนสไนเปอร์
ปืนสั้น
แบบนี้ครับ
วู้
โอ้ปืนนี้ยิงแรงจริง
เฮ้ยในในเวลาถอดอย่างเงี้ยมันเท่มากเลยอะทุกคนแล้วแบบ
อ่ามันเหมือนปืนแบบปืนสั้นจริงๆอะเนาะ โอ้แต่ยิงไม่แม่นครับ เริ่มเมื่อยกับการชักครับ
วันนี้นะเพื่อนๆเราจะมารีวิวปืนพกที่ยิงแรงแถมเป็นระบบลูกโม่ด้วย
ถอดโม่แล้วเปลี่ยนโม่ใหม่ได้เลย
เฮ้ยโอ้โห
และปืนที่เราพูดถึงก็คือ Deuce Pro จาก dartzone ครับนี่
อ่า
นี่ นี่คือปืนของ dartzone Max นะครับ รุ่น deuce pro นะครับ นี่
อุ้ย
รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เลย บอกเลยว่ารูปลักษณ์เท่มาก
ใช่
ลูกโม่ที่บอกคืออันนี้ครับ
อุ้ย
ที่สำคัญของแถมเพียบ นี่เหมือนรุ่นโปรเลยนะ คือมีที่ใส่ปืนเนี่ยที่ผูกกับเข็มขัดแล้วก็รัดกับขาแบบนี้นะที่เก็บปืนพกเนาะอ่าแล้วที่สำคัญก็คือมีแม็กเปลี่ยนด้วย
อ่า ใช่ เออ
แม็กที่ว่าที่เราเรียกว่าเนี่ยลูกโม่หรือ cylinder นั่นเองตัวนี้นะครับ
ลูกโม่ ใช่ครับ
ยิงได้ สามสิบแปด เมตร
โอ้โห
นั่นหมายความว่าปืนสั้นที่ยิงแรงเหมือนสไนเปอร์
ปืนสั้น อันนี้แบบเป็นปืนสั้นของผมเลยนะครับ
ปืนนี้สีเดียวกับ Nexus Pro นะ ถ้าคุณใช้ Nexus Pro อยู่นี่ เอาไป match คู่เลยเนาะ
ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
โอเค อ่า เปิดดูครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ
โอ้
เราจะเห็นเลยว่าข้างในจะเป็นแบบนี้เขาจะมีบอกแบบนี้
เฮ้ย มี
ยังไงครับ
มีลูกโม่สามอันครับ
ลูกโม่หนึ่งเนี่ยใส่ได้หกนัด เท่ากับว่าแถมกระสุนมา
อ่าโม่หนึ่งหก
สิบแปด นัด
หยิบปืนออกมา
โอ
เฮ้ย้เฮ้ย
ย ตัวปืน
โอ้โห
ดูซิเป็นยังไงตัวปืน
เฮ้ยตัวปืนคือแบบมันแบบจับถนัดมือเหมือนกันนะเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะตัวปืน
ในกล่องก็จะมีคู่มือบอกอุปกรณ์ต่างๆ วิธีใช้ แล้วก็ส่วนต่างๆเรียกว่าอะไรนะครับ นี่
ใช่ครับ
ในนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นตัวแนะนำกระสุนครับนี่สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้ ที่เขาแถมมานะครับปุ๊บนี่ ตัวนี้เป็นตัวเก็บลูกโม่นะ
อ่า
อ่าห้อยกับเข็มขัดเหมือนเดิม
เฮ้ย สวยดีนะเนี่ย
เหมือนคุณชอบอ่ะ
อืมเพราะผมยังไม่มีปืนสั้นประจำตัวเลยครับ
อ่านี่ครับ อ่า
เฮ้ยลูกโม่น่ารักลูกโม่มันน่ารักมากอะเท่ดีครับยังไม่เคยเห็นแบบแบบลูกโม่ที่เป็นอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเหมือนเดิม ที่เก็บปืนนะครับ
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราใส่ให้ดูตอนทดสอบปืนนะ
อ่าฮะ
อ่า แล้วก็หมดแล้วมีกระสุนแถมมา
ตัวปืนนี่ก็คือจะเป็นแบบยาวๆอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่
อ่าเหมือนมันถอดได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่า
ถอดด้านหน้าได้หรือเปล่า
ถอดยังไง อ๋อ
อ๋อดึงออก
ตัวนี้คือตัวที่เก็บมั้งเนี่ย ตัวที่เก็บ อันนี้เป็นตัวเก็บนะครับ
เก็บเสียงเหรอครับ
ไม่ใช่ตัวเก็บปากกระบอกเนี่ย อ่าวิธีหมุนออกคือแค่บิดตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ถอดออกเลย
เฮ้ยมันดูแบบ
อ่า
สั้นๆเท่ๆอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ก็เก็บไว้ในนี้ปุ๊บแบบนี้นะฮะ
แล้วก็คือมันไม่ยาวหนักเท่าไหร่นะทุกคน
โอเค ก็คือถ้าแบบนี้จะดูเท่มากครับ
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องใส่ตัวปากกระบอกนะ
ถูกต้อง
โอเคครับ ตัวปืนก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีนี่ที่เขาให้มาก็คือศูนย์เล็ง
อ่ะ
อ่า เราสามารถติดเลเซอร์ติด
อ่า
scope เล็กอะไรก็ได้
อ่าฮะ
นะครับ นี่ศูนย์เล็งเล็งกันตรงนี้ พอดีเป๊ะ ปากกระบอกก็อย่างที่บอกถ้าต้องการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือแค่เอาตัวนี้เข้ามา หมุน ปึ๊บ
ก็จะเชื่อมต่อก็เทพเท่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถยื่นศูนย์เลนเข้ามา
อ๋อพอต่อปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนศูนย์เล็งได้ต่อมาตรงนี้เป็นลูกโม่เรามาดูจุดที่เอาลูกโม่ออกนะวิธีใส่กระสุนนะครับก็ใส่ได้สองวิธีนะคิว
อ่าวิธีแรก
ก็คือเราใส่ไปเลยจะมีร่องตรงนี้ นี่มีร่องตรงนี้นะครับนี่อ่ะตรงนี้ครับเราก็ใส่กระสุนเข้าไปปุ๊บใส่กระสุนเข้าไปแบบนี้นะเราจะหมุนไม่ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
ชักก่อน อ่ะแล้วก็หมุนเลื่อนแบบนี้ใส่ไปเลยอ่ะกระสุนมา
อ๋อเลื่อนได้
อ่ะเลื่อนมาให้ตรงรูตรงนี้นะครับมา
อ่ะ
อ่ะใส่เข้าไปปุ๊บ
อืม
แล้วก็หมุนตอนนี้คิวสะอึกนะครับสงสัยต้องโดนยิงทีนึง
ครับ
โดนยิงหายสะอึกเลยลองดูไหม
อ่ะได้ได้ได้
อ่ากระสุนใส่ได้หกนัดนะครับเลื่อนแบบนี้ เนี่ยครบปุ๊บอย่าลืมนะต้องชักก่อนนะถึงจะหมุนลูกโม่นี้ได้นะครับ
อ๋อ ใช่ใช่
อ่าวิธีแบบถ้าเรามีลูกโม่สำรอง
อ่ะ
วิธีเอาลูกโม่ออกคือต้องชักมาข้างหลังก่อนแล้วก็แค่ดันออกอ่าดันออกได้เลยแบบนี้
หุ้ย
แบบนี้ครับ
ว้าว
วิธีใส่ก็คือคือดันเข้าไป ปุ๊บแค่นี้นะครับ
หุ้ย
กระแทกเข้าไปปุ๊บจบ
ง่ายอ่ะ
ยิงต่อได้เลยนะ
เฮ้ย
โอ้โหแรงมาก
โอ้โหยคือแบบโอ้โหเสียงมันลั่นนะครับ
ปืนนี้ไม่มีปุ่ม safety นะตอนแรกงงเฮ้ยไม่มี
อ่ะ
safety เหรอระบบระบบสปริงต้องมี
นี่แล้วผมเห็นตรงนี้เฮ้ย
อ่า
อย่าบอกนะว่ามันยิงแบบรัวได้
ผิดนะครับจริงๆตรงเนี้ยเราเอาไว้เปิดมอเตอร์เนาะ
<laughs> มันคือ safety อ่าใช่ครับ
อ่าแต่ว่าพอปืนระบบชักมีได้ไงก็คือแบบนี้ชักปุ๊บยิงก่อน ยิงไม่ได้ ไกลยิงไม่ได้ครับ
ต้องกดข้างล่าง
ต้องกดข้างล่างคือเอาปืนเอานิ้วกลางเหนี่ยวตรงนี้ปุ๊บยิงออกไป แบบนี้ครับ
วู้
โอ้ปืนนี้ยิงแรงจริง
เฮ้ยในในในผม
ถึงว่าสามสิบห้าเมตรลองดูคิว
ขอลอง
อาจจะชักยากนิดนึงนะสำหรับเด็ก
อ่ะ
โอ้โหสมแล้วที่มันแรงอ่ะมันชักยากเลยแรงไงคิว
โอ้โห ชักยากชักยาก
โอเคครับอ่ะเหลืออีกนัดหนึ่งนะยิงให้มันหมด ถ้าบาเรลออก มันก็แรงอยู่ดีอ่ะ โอเคครับวิธีเอาแม็กออกอย่าลืมชักปุ๊บกดดันตรงนี้ครับอ่ะเปลี่ยนแม็กใหม่ใส่ปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะให้มันตรงล็อกมันนะครับ นี่
มันจะมีล็อกของมันใช่ไหมครับ
อ่ะดันเข้าไปปุ๊บพร้อมยิงเลย
อุ้ย เฮ้ย แต่ผมว่าแบบ
อ่า
คือเวลาถอดเนี้ยมันเท่มากเลยอะทุกคน แล้วแบบ
อ่ามันเหมือนปืนแบบปืนสั้นจริงๆอะเนาะ
คือถ้าผมชักไหวนะ โอ้โห เสร็จแล้ว
ยังไงโอเคครับตรงสายจะเสร็จอาแบงค์นะปืน
อุ้ย
ตัวปืนด้ามจับพอดีมือเมื่อกี้พ่อครับจับก็คือแบบมันพอดีมากอะ
อืมใช่
ไม่เล็กไม่ใหญ่คือพอดีมากๆแต่ว่า ถ้าไม่ใช่ตัวโปรเนี่ยจะไม่มีที่แบบยางกันลื่นนะเขาจะออกแบบมาเป็นแนวแบบว่า
ใช่ครับ เป็นพื้นผิวเพื่อให้แบบมัน
อ่าขรุขระแทนเนาะ
ถูกต้อง
อ่าด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยตรงนี้มีที่ห้อยปืนนะ
อ่า
บางทีปืนสั้นเราอยากจะห้อยก็คือใช้แบบปุ๊บแล้วคล้องกับมือเนี่ยจะมีที่ที่คล้องตรงนี้
ไม่ไม่หรือไม่ก็คล้องกับตัวให้ห้อยไว้
อ่าอะไรประมาณนั้นได้หมดครับโอเคใส่ปากกระบอก
อืม
แค่นี้เห็นก็เท่แล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบการยิงไหมว่าปืนนี้มันยิงแรงยิงดีแค่ไหน
ได้ครับ อ่ามาดูว่าจะรัวไหมนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นปืนชัก โอเคครับไปไปดูกัน
โอเค ไป
เดี๋ยวพ่อกอล์ฟจะให้คิวลองยิงก่อนนะ
ได้ครับ
ระยะนี้ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรเนี่ยปืนนี้ยิงสบายๆแล้วอ่ะลองดูสิ
อ่ะ ต้องคือผมว่าผมอาจจะต้องเอาลงมา
อ่า เอาลงปุ๊บอ่ะ
ถ้าเอาลงเนี้ยคือง่ายอ่ะทำการเหนียวใกล้อ๋อลืมกดข้างล่างทุกคนอุ้ย
แรงเลยใช่ไหม
หูหู
หมดครับ หมดทำไงครับ
หมดหมดหมดอย่างแรกก็
อ่า ชัก
ชาร์จก่อน
อ่าแล้วดันออกมาครับ อ่า นั่นแหละ ดันจากด้านล่างขึ้นมา
เสร็จแล้วเวลาใส่ใส่ข้างไหนครับ
อ่าเวลาใส่ อ่า ข้างนั้นก็ให้กระสุนออกไปข้างนอกครับ
ปึ๊บปุ๊บ
อ่า แค่นั้นแหละ
อุ้ยได้แล้ว
อ่า โอเค ยิงต่อครับ
ชาร์จเก่าครับโอ้ย
โอ้ยิงดีมาก มันแรงแล้วมันตรงด้วย โอ้แต่ยิงไม่แม่นครับ เริ่มเมื่อยกับการชักครับ
อันนี้เขาเรียกว่าว่าวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
อ่า โอเคครับ
เฮ้ย
เป็นไง
แต่ก็ถือว่ายิงดีนะเพราะว่าแบบมันแน่นน่ะทุกคนแล้วแบบมันตรงมากคือจากที่ผมเล็งอ่ะมันก็ตรงนะแต่ว่าแบบคือผมเล็งอยู่ในแบบแบบวงกลมขาวๆน่ะทุกคนแต่แบบบางทีมัน
เราไม่ได้เล็งตรงวงกบประตูเห็นเหินไปนู่น ฮะ
ไม่คือแบบบางทีมือมันสั่นไงเพราะแบบเป็นเด็กเพิ่งชักมาเมื่อกี้แล้วแบบมือมันแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า
แต่ว่าถือว่าเป็นปืนที่ยิงแน่นนะแล้วก็ยิงดีแล้วผมชักเงี้ยมันรู้สึกชักง่ายแล้วก็เอามายิงเอามายิงต้องแบบมีแรงหน่อยชักแบบอย่างเงี้ยก็ก็คงดีนะทุกคน
โอเคครับ เรามาใส่กระสุนให้ดูชัดๆอีกทีครับ
อ่ะ
คือเมื่อกี้คิวใส่มันจะดูติดขัดใช่ไหมลูก เพราะเราดันเนี่ยมันไม่เข้าอยู่แล้วเห็นปะ
ใช่
จะมีล็อกข้างล่างเนี่ย เราแค่เอาให้มันตรงแบบนี้ อย่างเงี้ย พอมันตรงปุ๊บดันเข้าไป มันจะสไลด์ขึ้นข้างบน อย่างนี้ เนี่ยเห็นปะ ออกงี้ เข้าอย่างนี้
พร้อมครับโห
ยิงแน่นยิงตรง บอกเลยว่ายิงสะใจครับ ลองหลังห้องดูครับป่ะโอเค เดี๋ยวมาทดสอบไอ้ตัวนี้ดีกว่า ตัวที่เขาให้มานี่
อ่ะ
เรารัดขาปุ๊บ เนี่ยใส่ปุ๊บ เนี่ยตัวนี้มันก็จะล็อกอยู่ ปืนมันก็จะไม่ร่วงแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ย เวลาใส่ปืนปุ๊บ เราใส่แบบเนี้ยใส่ไม่ได้นะ เฮ้ยได้อะ
ไม่ได้เหรอ
ได้แต่มันแบบจะยาวแบบแปลกๆ แต่ก็ใส่ได้เนี่ย
อ่ะฮะ
ออกมายิงหรือถ้าเราไม่ชอบ หมุนนี่ออก เก็บ
อ๋อเก็บอ๋อเก็บได้สองสองรู
อันนี้ก็เก็บไว้นี่ ปุ๊บ แบบนี้ อ่าตัวลูกโม่มันก็คือตัวที่เก็บแม็กมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เราก็เหน็บเข้าไปตรงนี้ เท่ไหม
เฮ้ย
เอาให้มันแน่นพอดีตัวเราครับเวลาวิ่งจะไม่หลุด ปึ๊บแบบนี้นะครับนี่
อ่า
เก็บลูกโม่ปึ๊บเก็บเข้านี่
ปึ๊บ อุ้ย
แล้วเวลาที่เราเอาดันลูกโม่เนี่ยเรานิ้วดันปึ๊บขึ้นนี้ ก็ใช้ได้เลยเห็นไหม
อ๋อ
จะมีรูใส่ปึ๊บดันขึ้นมาใช้
อ่า
อ่าเวลาเจอปึ๊บถอดนี่ออกมานี่ใส่ปลายกระบอก ปึ๊บอย่างนี้พร้อมยิงอ่ะ
ปึ๊บ เฮ้ย
มาแบบนี้
อุ้ย
อ่ะหมดใช่ไหม
อ่าหมดหมด
ชักปึ๊บดีดนี่ออกมา
เฮ้ย
เคาะนี่ปึ๊บเด้งเก็บ ใส่กระสุน ยิงต่อ
อย่างคล่อง
อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดมาก
ใช่ครับ
ทั้งเท่ ทั้งแรงแล้วก็ ทั้งคูล
<laughs>
มีที่เก็บแบบนี้ปุ๊บ
ถูกต้อง
จบเลย เจอกันทัวร์นาเมนต์หน้าครับ
อ่าโอเคบ๊ายบาย
ปืนพกประจำตัว
หลังจากที่เราได้ไปทดสอบยิงนะบอกเลยว่ายิงแรงยิงตรงแล้วก็แน่นมากส่วนวิถีนี่คือประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้เลยนะ
ใครที่ใช้ Nexus Pro อยู่นี่คือปืนที่ ปืนคู่เป็นปืนพกประดับ Nexus Pro คือเป็นแบบปืนคู่กันเลยนะครับวันนี้
ใช่ครับ อ่าฮะ
บอกเลยว่าถ้าใครสาย sniper พกอันนี้ไปก็คือต่อให้ Nexus Pro กระสุนหมดหยิบนี้ขึ้นมาก็ไม่เสียเปรียบ
ถูกต้องครับ
ยิงแรงมากปืนนี้พ่อกอล์ฟแนะนำแล้วพ่อกอล์ฟชอบมากครับ
<laughs> ใช่ครับ
ด้วยระบบลูกโม่ที่เท่อาจจะมีการเสียเวลานิดนึงเวลาเปลี่ยนลูกโม่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราใช้คล่องปุ๊บมันก็เป็นปืนหนึ่งที่เท่มากนะเวลาเราพกปุ๊บใส่ปาบยิง
อืมมันก็อาจจะแบบ เปลี่ยนแป๊บเดียวเนี่ยเพราะชักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าไม่คล่องอาจจะต้องใช้แบบความแบบชำนาญนิดนึงเนาะ
อ่าต้องอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเวลาแบบเปลี่ยนนะสำหรับผมอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ครับก็คือปืนนี้พ่อกอล์ฟแนะนำเลยเป็นปืนหนึ่งในปืนพกที่ดีที่สุดครับผม
อ่าปืนนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันครับก็
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ร้าน ทรีอัพ นะครับเพื่อนๆใช่ครับทั้ง
อ่าหรือเข้าไปที่เพจ dartzone thailand นะครับ กดติดตามไว้เขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมีแบบกิจกรรมดีๆเนาะ
ถูกต้องครับ
หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee และ Lazada นะครับส่งตรงถึงบ้านครับเพจ
ใช่ครับ
ทรี Up ครับ
อืมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะ
โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครอยากให้เรารีวิวปืนแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาเราจะเอาปืนที่แบบเจ๋งๆดีๆแบบนี้มาแนะนำแน่นอนครับผม
อ่า ถูกต้องแล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย